รับรายได้แบบไร้ขีดจำกัด รับค่าแนะนำซ้ำแล้วซ้ำเล่า รับค่าแนะนำสูงถึง 1,000 บาทต่อคนต่อรอบ รับรายได้สูงถึง 1,860,012 บาทต่อรอบ รับรายได้ไม่จำกัดจำนวนรอบ รับรายได้พร้อมกันถึง2ผังองค์กร ลงทุนเป็นหุ้นส่วนกับบริษัท เคพีซี เวิลด์คลาส จำกัด 650 บาท เพียงครั้งเดียว ทำอย่างไรมาดูรายละเอียดกัน ให้เงินทำงาน หมายถึง การนำเงินมาลงทุน เพื่อให้ได้รับผลตอบแทน โดยที่เราไม่ต้องลงแรงทำงานตลอดเวลา แต่ยังคงมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง จะส่งผลให้สามารถเก็บเงินสำหรับเกษียณอายุการทำงานได้ บริษัท เคพีซี เวิลด์คลาส จำกัด ได้ออกแบบวิธีการสร้างรายได้ โดยให้เงินทำงานสำหรับผู้ที่ประสบปัญหาด้านเศรษฐกิจ หรือผู้ที่ต้องการสร้างรายได้ ทั้งในปัจจุบัน และวัยเกษียณอายุการทำงาน ด้วยวิธีการที่ง่ายที่ใครๆก็สามารถทำได้ โดยการลงทุน 650 บาท เพียงครั้งเดียว เพื่อการเป็นหุ้นส่วนกับบริษัท เคพีซี เวิลด์คลาส จำกัด และจะได้รับรายได้เป็นเงินที่โอนเข้าบัญชีธนาคารของคุณอย่างต่อเนื่อง เงิน 650 บาทที่นำมาลงทุน คุณจะได้รับผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเอนไซม์น้ำย่านาง ขนาด 250 มิลลิลิตร จำนวน 1 ขวด เพื่อการดูแลสุขภาพ และการเป็นหุ้นส่วนกับบริษัท เคพีซี เวิลด์คลาส จำกัด เพื่อการรับรายได้ โดยมีคะแนนของผลิตภัณฑ์เป็น 300 PV เอนไซม์เปรียบเสมือนกุญแจสำคัญที่ส่งเสริมการมีชีวิตของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด ทำหน้าที่ย่อยสลายและช่วยดูดซึมสารอาหาร ส่งเสริมให้ปฏิกิริยาเคมีต่างๆดำเนินไปอย่างสมดุล เพื่อร่างกายดำรงอยู่ได้อย่างไม่เสื่อมถอย หรือไม่เกิดโรคภัยไข้เจ็บที่ส่งผลถึงชีวิต ดังนั้น เอนไซม์จึงทำหน้าที่เสมือนผู้ช่วยของระบบภายในต่างๆของร่างกาย PV หรือ Point Value เป็นคะแนนที่ถูกกำหนดไว้ตามแต่ละชนิดสินค้า ซึ่งจะถูกนำไปคำนวณคะแนนสำหรับจ่ายค่าตอบแทน ระบบจะนำรหัสสมาชิกของคุณมาวางในผังโครงสร้างใน KPC 1 แบบอัตโนมัติ ในลักษณะของ Auto Placement โดยการเรียงรหัสสมาชิกจากซ้ายไปขวา จากบนลงล่าง อาจไม่ขึ้นกับสายงานการแนะนำ แต่เรียงลำดับก่อนหลัง โดยคิดในภาพรวมทั้งบริษัท โดยบริษัท เคพีซี เวิลด์คลาส จำกัด กำหนดโครงสร้างของผังองค์กรแบบไตรนารี โดยจะมีทีมงานติดตัวได้เพียง 3 คนเท่านั้น และหากมีการแนะนำคนใหม่เข้ามา ก็จะถูกนำไปต่อให้กับทีมงานในชั้นต่อต่อไป นั่นหมายความว่าเมื่อทุกคนเข้ามาเป็นหุ้นส่วนกับบริษัท เคพีซี เวิลด์คลาส จำกัดแล้ว ต้องแนะนำชักชวนผู้สนใจที่ต้องการมีสุขภาพที่ดีและมีรายได้ ให้เข้ามาเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทอย่างน้อย 3 คน แสดงว่าในชั้นที่ 1 จะมีทีมงาน 3 คน และก็จะมีการบอกต่ออีกคนละไม่น้อยกว่า 3 คน ทำให้เกิดชั้นที่ 2 และชั้นที่ 2 ก็จะถูกคูณด้วย 3 เป็น 9 คน และชั้นถัดๆไปก็จะถูกคูณด้วย 3 ทุกชั้น นั่นคือจำนวนคนก็จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง บริษัท เคพีซี เวิลด์คลาส จำกัด มีการจ่ายผลตอบแทน 2 ช่องทาง คือ 1. ค่าแนะนำ หมายถึงเมื่อคุณแนะนำชักชวนใครเข้ามาเป็นหุ้นส่วนกับบริษัท บริษัทจ่ายค่าตอบแทนเป็นร้อยละของคะแนน PV ของผู้ที่ถูกแนะนำเข้ามา 2. ค่า Unilevel หมายถึงเมื่อมีคนมาอยู่ภายใต้ผังองค์กรของคุณ ไม่ว่าจะแนะนำเองหรือไม่ก็ตาม บริษัทจ่ายค่าตอบแทนเป็นร้อยละของคะแนน PV ของผู้ที่เข้ามาอยู่ในผังองค์กรของคุณ สิทธิประโยชน์ในผัง KPC 1 1. บริษัทจ่ายค่าแนะนำ 20% ของคะแนน 300 PV คิดเป็น 60 บาทต่อคน หากคุณแนะนำ 3 คน คุณรับค่าตอบแทน 180 บาท แต่หากคุณแนะนำ 10 คน คุณก็จะได้รับค่าตอบแทน 600 บาท 2. บริษัทจ่ายค่า Unilevel 7% ของคะแนน 300 PV คิดเป็นเงิน 21 บาทต่อคน นั่นคือ ใครก็ตามที่เข้ามาอยู่ในผังองค์กรของคุณ ไม่ว่าจะแนะนำเองหรือไม่ก็ตาม บริษัทจ่ายคนละ 21 บาท นั่นคือ ชั้นที่ 1 มี 3 คน คุณรับรายได้ 63 บาท ชั้นที่ 2 มี 9 คน ก็คูณด้วย 21 คุณรับรายได้ 189 บาท และชั้นถัดๆไป ก็นำจำนวนคนคูณด้วย 21 ทุกชั้น โดยบริษัทจ่ายค่า Unilevel ให้คุณสูงสุดถึง 10 ชั้น เมื่อรวมรายได้ทั้งหมดทุกชั้น คุณรับรายได้ 1,860,012 บาท เพื่อเป็นการรักษาผลประโยชน์ในการสร้างรายได้ให้แก่หุ้นส่วนทุกคน บริษัทจะหักรายได้แบบ auto shift 50% ของรายได้ในช่องทาง Unilevel แต่ไม่เกิน 2,500 บาท เมื่อครบ 2,500 บาท ระบบจะนำรหัสสมาชิกของคุณไปวางไว้ในผัง KPC 2 แบบอัตโนมัติ ในลักษณะของ Auto Placement เช่นเดียวกับผัง KPC 1 โดยการเรียงรหัสสมาชิกจากซ้ายไปขวา จากบนลงล่าง อาจไม่ขึ้นกับสายงานการแนะนำ แต่เรียงลำดับก่อนหลัง โดยคิดในภาพรวมทั้งบริษัท ในส่วนของผัง KPC 1 คุณก็ยังคงรับรายได้ทั้งสองช่องทางต่อไป คือค่าแนะนำและค่า Unilevel เงิน 2,500 บาท ที่นำรหัสสมาชิกของคุณไปวางในผัง KPC 2 คุณจะได้รับผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเอนไซม์น้ำย่านางเอกตรา plus 1 ขนาด 250 มิลลิลิตร จำนวน 1 ขวด เพื่อการดูแลสุขภาพ โดยมีคะแนนของผลิตภัณฑ์เป็น 2,000 PV สิทธิประโยชน์ในผัง KPC 2 1. บริษัทจ่ายค่าแนะนำ 50% ของคะแนน 2,000 PV คิดเป็น 1,000 บาทต่อคน หากคุณแนะนำ 3 คน คุณรับค่าตอบแทน 3,000 บาท แต่หากคุณแนะนำ 10 คน คุณก็จะได้รับค่าตอบแทน 10,000 บาท 2. บริษัทจ่ายค่า Unilevel 8% ของคะแนน 2,000 PV คิดเป็นเงิน 160 บาทต่อคน นั่นคือ ใครก็ตามที่เข้ามาอยู่ในผังองค์กรของคุณ ไม่ว่าจะแนะนำเองหรือไม่ก็ตาม บริษัทจ่ายคนละ 160 บาท แสดงว่าชั้นที่ 1 มี 3 คน คุณรับรายได้ 480 บาท ชั้นที่ 2 มี 9 คน ก็คูณด้วย 160 คุณรับรายได้ 1,440 บาท และชั้นถัดๆไป ก็นำจำนวนคนคูณด้วย 160 ทุกชั้น โดยบริษัทจ่ายให้คุณสูงสุดถึง 5 ชั้น เมื่อรวมรายได้ทั้งหมดทุกชั้น คุณรับรายได้ 58,080 บาท ระบบจะหักรายได้แบบ auto shift เฉพาะในช่องทาง Unilevel ทั้งผัง KPC 1 และผัง KPC 2 รวมกัน แต่ไม่เกิน 3,150 บาท เมื่อครบ 3,150 บาท จะส่งผลให้เกิดคะแนนใหม่ขึ้นในรหัสเดิมของคุณ 2,300 PV และระบบจะแยกออกเป็น 2 ส่วน คือ ส่วนที่ 1 650 บาท มีคะแนน 300 PV นำกลับไปซื้อซ้ำในผัง KPC 1 แบบอัตโนมัติ คุณก็จะได้รับเครื่องดื่มเอนไซม์น้ำย่านาง 1 ขวด และคุณก็มีสิทธิประโยชน์ 2 ช่องทางเหมือนเดิม คือ รับค่าแนะนำ 20% และรับค่า Unilevel 7%ส่วนที่ 2 2,500 บาท มีคะแนน 2,000 PV นำกลับไปซื้อซ้ำในผัง KPC 2 แบบอัตโนมัติ คุณก็จะได้รับเครื่องดื่มเอนไซม์น้ำย่านาง Extra Plus 1 1 ขวด และคุณก็มีสิทธิประโยชน์ 2 ช่องทางเหมือนเดิม คือ รับค่าแนะนำ 50% และรับค่า Unilevel 8%นั่นหมายความว่า คุณรับรายได้ทั้งสองผังองค์กร คือ KPC 1 และ KPC 2 ระบบก็จะหักรายได้แบบ auto shift 50%ทั้งสองผังองค์กร แต่ไม่เกิน 3,150 บาท เพื่อนำกลับไปซื้อซ้ำในรอบใหม่ ซึ่งจะเกิดวงรอบการซื้อซ้ำเช่นนี้อย่างต่อเนื่อง ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ส่งผลทำให้เกิดรายได้อย่างต่อเนื่อง ซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดย KPC 1 รับรายได้สูงสุดวงรอบละ 1,860,012 บาท KPC 2 รับรายได้สูงสุดวงรอบละ 58,080 บาท การรับรายได้ บริษัทคำนวณการจ่ายในแต่ละเดือนเป็น 3 ครั้ง ดังนี้ 1. ระบบจะคำนวณการจ่ายระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 10 และจ่ายในวันที่ 11 ของเดือน 2. ระบบจะคำนวณการจ่ายระหว่างวันที่ 11 ถึงวันที่ 20 และจ่ายในวันที่ 21 ของเดือน 3. ระบบจะคำนวณการจ่ายระหว่างวันที่ 21 ถึงสิ้นเดือน และจ่ายในวันที่ 1 ของเดือนถัดไป ในกรณีที่มีการแนะนำชักชวนให้บุคคลอื่นเข้าร่วมเป็นหุ้นส่วนกับบริษัท ส่งผลดีต่อผู้แนะนำ คือ ผู้แนะนำจะได้รับค่าแนะนำใหม่ในทุกวงรอบของการซื้อซ้ำ โดย ในผัง KPC 1 ได้รับค่าแนะนำคนละ 60 บาทต่อวงรอบ หากมีการแนะนำ 10 คน จะได้รับค่าแนะนำวงรอบละ 600 บาท ในผัง KPC 2 ได้รับค่าแนะนำคนละ 1,000 บาทต่อวงรอบ หากมีการแนะนำ 10 คน จะได้รับค่าแนะนำวงรอบละ 10,000 บาท ที่สำคัญก็คือ บุคคลที่คุณแนะนำไว้ในผัง KPC 1 จะถูกระบบนำไปวางในผัง KPC 2 โดยอัตโนมัติ นั่นคือเป็นคนเดียวกัน ไม่ได้มีการแนะนำใหม่แต่อย่างใด แสดงว่ายิ่งแนะนำมาก ยิ่งมีรายได้มาก และที่พิเศษสุด บริษัท KPC World Plus จำกัด มอบสิทธิพิเศษ ให้กับผู้ที่ต้องการสร้างรายได้ที่รวดเร็วขึ้น โดยเปิดโอกาสให้สามารถลงทุนพร้อมกันทั้งสองผังองค์กร ครั้งเดียว 3,150 บาทได้เลย นั่นคือ ผัง KPC 1 ลงทุนซื้อสินค้า 650 บาท และผัง KPC 2 ลงทุนซื้อสินค้า 2,500 บาท ซึ่งก็เป็นข้อดีที่สามารถไปอยู่ในผัง KPC 2 ได้ โดยไม่ต้องรอเวลาในการสะสม หักรายได้แบบ auto shift จนครบ 2,500 บาทในผัง KPC 1 ที่อาจต้องใช้เวลาระยะหนึ่ง ส่วนสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับทั้งค่าแนะนำและค่า Unilevel ก็เป็นไปตามข้อกำหนดทั้งในผัง KPC 1 และผัง KPC 2 สำหรับ mobile เมื่อซื้อสินค้า 30,000 บาท บริษัทมอบสิทธิพิเศษ ให้เป็น mobile และมีค่าตอบแทนในการคีย์รหัส และแจงยอด 10% ของ PV สำหรับ center เมื่อซื้อสินค้า 50,000 บาท บริษัทมอบสิทธิพิเศษ ให้เป็น center และมีค่าตอบแทนในการคีย์รหัส และแจงยอด 6% ของ PV สรุป 1. ลงทุนซื้อเครื่องดื่มเอนไซม์น้ำย่านางกับบริษัท KPC World Plus จำกัด 650 บาท เพียงครั้งเดียว เพื่อเป็นหุ้นส่วนกับบริษัท 2. แนะนำชักชวนบุคคลอื่นให้เข้าร่วมเป็นหุ้นส่วนกับบริษัท ด้วยเงินเพียง 650 บาท เช่นเดียวกับคุณ สิ่งที่คุณจะได้รับ 1. ได้รับผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเอนไซม์น้ำย่านาง เพื่อการดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่อง โดยไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่ม 2. มีรายได้อย่างต่อเนื่อง โดยได้รับการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของคุณ เดือนละ 3 ครั้ง ไม่เริ่มต้นในวันนี้จะไม่มีทางสำเร็จในวันพรุ่งนี้ คุณสามารถที่จะเปิดประตูแห่งโอกาส เพื่อก้าวเดินไปสู่ถนนแห่งความมั่งคั่งได้ สามารถสอบถามได้กับคนที่ส่งคลิปนี้ให้แก่คุณ หรือสอบถามได้ตามลิงก์ที่ปรากฏด้านล่าง เมื่อคุณดูใน YouTube ขอให้มีสุขภาพที่ดี และมีเงินใช้ตลอดไป ขอบคุณครับ